สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพงศ์จิรุระวงศ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเลเซอร์ประจำ Dr.TATTOF คลินิกครับ เลเซอร์ PicoWay ของเรานะครับมีทั้งหมด สี่ หัวพลังงานด้วยกันนะครับหัวแรกก็คือ หนึ่งศูนย์หกสี่ ที่ใช้ในการลบรอยสักสีดำหัวที่สองนะครับหัว ห้าสามสอง ที่ใช้ในการลบรอยสักสีแดงนะหัวที่สาม หัว เจ็ดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ เจ็ดแปดห้า ที่ใช้ในการลบรอยสักสีเขียวและสีฟ้านะครับกลไกในการทำงานของเลเซอร์นะครับพลังงานเนี่ยจะเข้าไปทำลายเม็ดสีนะครับโดยแต่ละหัวเนี่ยจะทำลายสีเฉพาะของเขานะครับทำให้อนุภาคของเม็ดสีเนี่ยแตกละเอียดหลังจากนั้นเนี่ยเม็ดสีจะค่อยๆดูดซึมทางต่อมน้ำเหลืองและขับถ่ายออกไปทางอุจจาระปัสสาวะออกไปจากร่างกายเรานะครับทำให้เม็ดสีที่เคยคงค้างอยู่ในร่างกายเนี่ยหายไปจากเราได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการลบรอยสักด้วยโปรแกรมตัว PicoWay Laser นะครับนะก็จะเห็นได้ว่ารอยสักเนี่ยจางหายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับคนไข้มาสามารถทำต่อแล้วก็ทำให้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสักเนี่ยหมดความกังวลได้เลยนะครับถ้ายังไงมีปัญหาเรื่องรอยสักเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหมอได้ทุกสาขาเพราะ Dr.TATTOF ลบทุกรอยอดีตที่เคยมีครับ